สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพามาดูเรื่องราวของปลาซิวสายพันธุ์ต่างๆนะครับผม มองอะไรอยู่ มองอะไร มองอะไร อ่า จะพามาดูปลาซิวสายพันธุ์ต่างๆนะครับ มีสายพันธุ์ไหนบ้างที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ เอาละทุกคน ไปพร้อม รับชมกันดีกว่า รับชมกันดีกว่า คลิปนี้ผมเอาแหล่งข้อมูลมาจากนิเวศเกษตรนะครับผม ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ ส่วนแหล่งข้อมูลอ้างอิงก็เอามาจากนี้เลยจ้า ส่วนข้อมูลปลาต่างๆและแหล่งที่มาก็อยู่ในรูปเลยนะครับผม เรามาตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ชื่อปลาซิวใบไผ่แม่แตงนะครับผมคำว่าแม่แตงน่าจะเป็นปลาที่อยู่แถวๆภาคเหนือนะครับผม ชื่อทางวิทยาศาสตร์กับแหล่งที่มาดูได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่อยู่ภาคเหนือจะคุ้นตากันบ้างไหมนะครับผม ตัวที่สองนะครับเป็นปลาซิวแคะสามจุดนะครับ ตัวนี้ผมคุ้นๆอยู่นะครับ เหมือนเคยหามาทำเอ่อห่อหมกปลานะครับผม เป็นปลาซิวที่พบได้ตามแหล่งน้ำทั่วไปนะครับผม ลักษณะตัวจะเล็กมีตากลมๆนะครับ คล้ายปลาหางนกยูงอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย ตัวต่อมาเป็นปลาซิวแคะสามจุดแดงนะครับ รูปร่างสวยงามทีเดียว ตัวออกส้มๆแดงๆนะครับเนี่ย ก็ผมว่าตัวมันก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้นะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับ ตากลมๆนะฮะ รูปร่างคล้ายปลาสอดปลาหางนกยูงอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้ามองตามแหล่งน้ำนะ อ่า แต่ถ้าเอามาซูมก็แหมน่าเป็นปลาตู้เลี้ยงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้เป็นปลาซิวหนูนะครับอู้รูปร่างสวยงามทีเดียวนะครับ เป็นปลาซิวขนาดเล็กนะครับ โอ้มีขีดลำตัวแล้วก็มีจุดนะครับ น่าจะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของเขานะครับผม โอ้สวยงามครับ สวยงามตัวนี้ ตัวต่อมานะครับ ปลาซิวทาแถบทองนะครับผม ลักษณะก็มีลักษณะเป็นขีดนะครับ หลังเป็นกระโดงนะครับผม ลักษณะพื้นฐานตัวเงินเงินนะครับผม ที่แหล่งน้ำภาคกลางก็ชุกชุมอยู่นะครับผม ตัวต่อมาเป็นปลาซิวควายแถบดำนะครับ ลักษณะมีแถบขีดนะครับ แล้วก็ช่วงขีบบนช่วงขีบล่างนะครับ มีลักษณะเป็นสีดำนะครับ ก็เป็นปลาซิวที่รูปร่างปาดเปรียวอีกหนึ่งตัวนะครับผม เมื่อกี้ก็ปลาซิวควายนะครับ ครั้งนี้ก็ปลาซิวควายนะครับ ชื่อปลาซิวควายน้ำตกนะครับ ลักษณะทรงจะคล้ายๆกันนะครับ มีรูปร่างปาดเปรียวนะครับ อันนี้จะชอบอยู่ตามน้ำไหลนะเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้เป็นปลาซิวควายเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีคำว่าถงว่าแถบนะครับผม ลักษณะทรงรูปร่างปาดเปรียวนะครับ ตัวครีบก็จะเป็นใสๆนะครับ เหมือนครีบธรรมดาแต่ช่วงหางจะดำนิดหน่อยนะจ๊ะ ตัวต่อมานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ปลาซิวควายหางไหม้นะครับ ลักษณะรูปร่างปาดเปรียวตากลมนะครับผม แล้วก็ช่วงหางนะครับ จะมีช่วงหางที่ตรงปลายจะไหม้นะครับ คล้ายๆกับปลาฉลามหางไหม้ที่เคยเห็นในร้านปลาตู้กันนะครับ น้องๆ ตัวต่อมานะครับ ปลาซิวเขียวนะครับ รูปร่างสีเขียวนะครับ ลักษณะทรงเล็กๆนะครับ รูปทรงก็มีท้องป่องๆนะครับผม ลักษณะนี้ ยอมรับเลยว่าสวยนะครับ แล้วก็ มีสีสันที่สวยงามนะครับ เป็นมรกตเลยทีเดียวเหมาะสำหรับเลี้ยงเป็นปลาตู้เช่นกัน ตัวต่อมาเป็นปลาซิวหางกรรไกรนะครับ จุดเด่นคือหางนะครับ ลักษณะรูปทรงเหมือนคล้ายกรรไกรนะครับ ตัวกลมๆเรียวๆนะครับ มีความว่องไวในการว่ายตามกระแสน้ำนะครับผม ตัวต่อมานะครับจะเป็นปลาซิวหนวดยาวโคนหางจุดนะครับ ลักษณะก็คือมีจุดนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆบริเวณหางนะครับส่วนหางก็จะมีสีค่อนข้างจะเป็นสีเขียวนะครับ มีหนวดนะครับที่อยู่ใต้คางนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ และนี่คือที่มาของชื่อของปลาซิวชนิดนี้นะครับผม ตัวต่อมานะครับปลาซิวสมพงษ์นะครับผมลักษณะสวยทีเดียวครับ มีสีส้มแล้วก็มีแถบสีดำด้วย ชื่อนะครับน่าจะมาจากผู้ที่ค้นพบนะครับปลาซิวชนิดนี้นะครับผมดูตัวต่อมานะครับปลาซิวใบไผ่เล็กนะครับ รูปทรงก็ลักษณะเพรียวบางนะครับผมแล้วก็มีครีบสีเขียวนะครับ ลักษณะทรงเหมือนใบไผ่นะครับ มาดูตัวต่อมานะครับปลาซิวเพชรน้อยนะครับ เพชรน้อยเพราะว่าเพชรไม่เยอะนะครับ <laughs> ส่วนตัวผมนั้นเพชรไม่มีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากผมหลุดพ้นจากความจนเพื่อนๆโปรดกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเพิ่มยอดวิวแล้วจะมีโฆษณามาแปะให้ผมหน่อยนะ จะได้หลุดพ้นจากความจนครับ เอาละนอกเรื่องพอแล้ว เจ้าปลาตัวนี้นะครับ จะมีจุดนะครับที่มีลักษณะเหมือนทรงเพชรนะครับ แล้วก็รูปร่างสวยงามนะครับ ดังเพชรนะครับนะก็จัดว่าเป็นปลาที่มีความสวยงามตามธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งนะครับผมมาดูตัวต่อมานะครับปลาซิวใบไผ่ใหญ่นะครับ ลักษณะทรงจะแหลมๆนะครับ คล้ายกับใบไผ่นะครับ แล้วตัวก็จะมีลักษณะที่แบนมากกว่านะครับผม มีสีออกส้มนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นปลาซิวใบไผ่อีสานนะครับ ลักษณะทรงใบไผ่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับผม แต่ชุกชุมในเขตภาคอีสานนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นปลาซิวเจ้าฟ้านะครับ ลักษณะรูปทรงภายนอกนะครับ ก็จะมีหลังที่ค่อมงุ้มลงมานะครับผม มีครีบนะครับ แล้วก็โดงเป็นสีดำนะครับ ส่วนลำตัวจะมีสีเขียวนะครับ สวยงามเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้ชื่อปลาซิวหนวดยาวนะครับ จะมีหนวดที่ยาวมากๆเลยนะครับผม ตัวกระโดงและครีบก็จะเล็กนะครับผม รูปทรงปากเปียวนะครับ มีสีที่สีเขียวนะครับ สดใส ตัวต่อมานะครับ เป็นปลาซิวใบไผ่เล็กสีกุหลาบนะครับ ลักษณะทรงก็ เอ่อสั้นๆนะครับ ป้อมๆนะครับ เหมือนปลาซิวทั่วไปนะครับ แต่ว่าส่วนของกระโดงนะครับ ก็จะมีการตัดนะครับ เหมือนกันที่ตัดแล้วลบเหลี่ยมลงไปนะครับผม ด้วยลักษณะนี้เองนะครับ จะเหมือนครีบเนี่ยคล้ายๆกับกลีบของดอกกุหลาบนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของปลาซิวชนิดนี้นะครับ ส่วนสีสันก็สดใส ตัวต่อมานะครับ เป็นปลาซิวหนวดยาวครีบยาวนะครับ ก็คือมีหนวดที่ยาวนะครับ แล้วก็มีครีบที่ยาวนะครับ มีเทปดำนะครับ ตั้งแต่ปลายปากนะครับ ลงไปถึงโคนหางเลยนะ โอเค เจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อปลาทองพรุนะครับผมก็เป็นปลาซิวชนิดหนึ่งนะครับผมจัดอยู่ในวงปลาซิวนะครับ จุดเด่นนะครับ รูปทรงจะมีลักษณะที่แบนนะครับ มีครีบและกระโดงสีส้มนะครับ มีแถบสีเขียวนะครับผมข้างลำตัวนะครับ จัดว่าเป็นปลาสวยงามอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้นะครับเป็นปลาซิวหัวตะกั่วนะครับผมลักษณะก็จะตัวสั้นๆป้อมๆอย่างนี้นะส่วนหัวจะเล็กกว่าลำตัวมากนะครับ รูปทรงถ้าดูไปดูมาก็คล้ายๆเสือพ่นน้ำเหมือนกันนะ จะว่าไปรูปทรงมันก็คล้ายๆตะกั่วตกปลานะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นปลาซิวอ่าวใต้นะครับ ภาคใต้น่าจะชุกชุมนะครับผมเป็นหนึ่งในปอปลาตากลมที่มีลักษณะปาดเปรียวรูปร่างสวยงามนะครับผมมีจุดหลายจุดอยู่ที่ท้องนะครับ ครีบเป็นสีดำนะครับปนเขียวนะครับผม ตัวนี้เป็นปลาซิวชมพูนะครับ ลักษณะก็จะมีรูปร่างที่ปาดเปรียวนะครับ ทรงลีลีนะจ๊ะ ส่วนหางและส่วนครีบนะครับ ก็จะออกสีเหลืองๆเป็นหลักนะครับผม มีแถบข้างลำตัวยาวนะครับ ลักษณะแถบจะเป็นมุกๆจุดๆหลายๆอันนะครับ ต่อกันเอาเรามาดูตัวต่อมานะครับผมเป็นปลาซิวควายสีเงินนะครับผมลักษณะเกล็ดก็จะเป็นสีเงินเป็นมุกนะครับ แวววาวสวยงามนะครับผมบริเวณปลายหางมีสีดำนะ ตัวต่อมานะครับจะเป็นปลาซิวครีบหลังดำนะครับ จะมีแถบนะครับสีดำที่อยู่ด้านข้างลำตัวนะครับ แล้วก็จะมีที่ปลายนะครับของครีบนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับ เป็นแต้มสีดำนะอ่าดูแล้วนะครับครีบท้องครีบท้องจะมีแต้มสีดำนะครับ เป็นจุดเด่นสีสันสวยงามทีเดียว ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้สวยงามอลังการมากเลยครับ มันคือปลาซิวหางแดงนะครับผม ชื่อนี้ได้มาจากหางนะครับ โคนหางที่มีสีแดงนะครับ โดดเด่นภายในตัว นอกจากจุดครีบหางที่มีสีแดงนะครับ แต่ทั้งตัวมันก็มีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับผมสีสันถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ถ้าผมผมไปเจอนี่ก็คงกินกันไม่ลงแล้วครับผมสีสันนี่สวยงามจัด ตัวต่อมานะครับก็คือปลาซิวผอมนะครับ ลักษณะก็ผอมสมชื่อเลยครับผม ลักษณะตานี่จะโตนะครับ เทียบกับขนาดตัวแล้วตัวเรียวปาดเปรียวนะครับ มีแถบสีดำนะจ๊ะ ตัวต่อมาเป็นวงปลาซิวหางกรรไกรนะครับ มันคือปลาซิวหางกรรไกรเล็ก โดยทรงของวงนี้จะมีลักษณะมีปลายหางนะครับ ที่มีลักษณะเหมือนรูปกรรไกร มีจุดดำตรงโคนหางนะครับ เป็นปลาที่มีรูปร่างปาดเปรี้ยวและสวยงาม เป็นปลาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่กับผมชอบมากเลย ตัวต่อมาเป็นปลาซิวทองนะครับ ส่วนที่ท้องก็คือส่วนที่เป็นครีบนะครับ ข้ามลำตัวนะครับ ก็จะมีขีดนะครับ สีดำตั้งแต่ปลายหางถึงโคนหางนะครับ ก็ถือว่าเป็นปลาซิวที่พบตามแหล่งน้ำได้ทั่วไปนะครับผม ตัวต่อมานะครับ เป็นปลาซิวแถบเงินอาจารย์ประจิตนะครับ ชื่อนี้ได้มาจากไหน ชื่อนี้ก็น่าจะมาจากผู้ที่ค้นพบนะครับ ชื่ออาจารย์ประจิต ลักษณะจุดเด่นเป็นสีเงินนะครับผมแล้วก็เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างเหมือนทรงกระบอกนะครับผม ลักษณะตามตัวก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรวิเศษวิโสแต่อย่างใด แต่ก็ถือว่ามีความงามที่ลงตัวภายในตัวของมันเองนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นปลาซิวข้างขวานใหญ่นะครับ สีสันของเจ้าตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ colorful มากๆนะครับ สีสันเยอะเหลือเกินทุกท่านดูเอาเองเถอะเกินคำบรรยายจริงๆ งานวิจิตรอย่างกับพระเจ้ารังสรรค์มาอย่างนั้นแหละ ต่อมาครับปลาซิวข้างขวานเล็กนะครับ สีสันวิจิตรเหมือนไอตัวไอตะกี้เหมือนกันนะครับผม ลักษณะนะครับมีลวดลายบนลำตัวคล้ายๆขวานนะครับ ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ แม่ใครเจอไอ้สองตัวนี้แล้วกล้ากินนี่สุดยอดนะครับ สวยขนาดนี้อยากกินมันลง เจ้าตัวนี้เป็นปลาซิวควายแถบเงินนะครับผมแถบเงินก็คือแถบข้างลำตัวนะครับผม ลักษณะทรงตากลมโตนะครับ สีตัวเป็นสีเหมือนน้ำชานะครับ กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ ตามไม้น้ำที่หมักหมมหน่อยเน่านะครับผมทำให้พรางตัวได้เป็นอย่างดี แบบนี้ปลอดภัยจากผู้ล่านะครับ ต่างจากไอ้สองตัวเมื่อกี้เนี่ยครับที่สีสันฉูดฉาดจะโดนเอาจับไปแดกกันง่ายๆนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นปลาซิวแถบทองนะครับผมลักษณะก็จะมีขีดแถบนะครับ ที่เป็นสีทองทองนะครับผม แล้วก็มีทรงรูปร่างที่จะปาดเปรียวนะครับ แล้วก็ครีบที่เป็นสีดำๆนะ ถือว่าเป็นปลาที่สวยใช้ได้ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นปลาซิวบางคานะครับ สีสันมีสีเขียวมรกตสวยนะครับผมลักษณะคล้ายๆมุกนะ มีตากลมๆนะครับ แล้วก็รูปร่างนะครับที่จะเหมือนกับใบไผ่นะครับผมก็ถือว่าเป็นปลาตัวหนึ่งที่มีความสวยในเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ตัวต่อมานะครับปลาซิวทานแถบดำนะครับผมลักษณะของแถบดำข้างลำตัวนะครับ คือที่มาของชื่อของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นปอปลาตากลมรูปร่างปลาเปียวอีกตัวหนึ่งนะ ตัวต่อมานะครับเนี่ยเป็นเจ้าวงปลาซิวหางกรรไกรนะครับ ชื่อปลาซิวหางกรรไกรใหญ่ ตัวนี้นะครับตรงหางกรรไกรของมันเนี่ยมีรูปร่างแล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็จัดว่าเป็นปลาหางกรรไกรตัวนึงที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้เป็นปลาซิวอ้าวนะครับ จะมีตาที่มีขนาดกลมแต่ว่าเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดลำตัวแล้ว มีแถบข้างลำตัวนะครับ ทรงค่อนข้างที่จะแหลมเรียวนะครับ ทั้งครีบทั้งกระโดงนะครับ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าลำตัวมากนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของปลาชนิดนี้เลย ต่อมานะครับเป็นปลาซิวควายครีบเหลืองนะครับ ชื่อลักษณะก็เหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับมีครีบสีเหลืองด้วย ส่วนลำตัวจะมีสีเงินนะครับ เป็นมุกๆนะครับ สลับกันที่ลำตัวนะครับ ในส่วนลำตัวก็จะมีสีเหลืองอ่อนจางๆนะ ตัวต่อมาเป็นปลาซิวควายแถบดำนะครับผม ลักษณะแถบดำข้างลำตัวน่ะเห็นชัดเจนนะครับผมก็จัดว่าเป็นหนึ่งในวงปลาซิวควายอีกตัวหนึ่งนะครับสามารถพบได้ง่ายตามแหล่งน้ำของประเทศไทยเจ้าตัวนี้เป็นปลาซิวม่วงนะครับผม ข้างลำตัวนี่จะมีลวดลายเป็นทรงมุกนะครับจุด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 สวยงามครับ ลักษณะทรงป้อมๆนะครับผมดูน่ารักน่าชัง มีสีเขียวอ่อนๆนะครับผมบริเวณท้องนะครับก็จัดว่าเป็นหนึ่งในปลาที่ขึ้นตู้แล้วสวยงาม เจ้าตัวนี้ชื่อปลาซิวใบไผ่เล็กเขียวนะครับจัดอยู่ในวงปลาซิวใบไผ่นะ ลักษณะส่วนล่างของลำตัวก็จะมีสีเขียวอ่อนๆตามชื่อนั่นแหละ จะมีแถบเหลืองนะครับด้านข้างลำตัว ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในปลาวงใบไผ่ที่สวยงามอีกเช่นกัน ตัวต่อมานะครับเป็นปลาซิวควายกระโดงแดงนะครับผม ลักษณะจะมีแถบดำข้างลำตัวนะครับ ส่วนไอ้ที่ว่ากระโดงแดงเนี่ยกับผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันแดงตรงไหนนะครับใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับผมหาข้อมูลมาไม่ถึงจ้า ตัวต่อมานะครับปลาซิวใบไผ่แม่ลาวนะครับ ลักษณะช่วงปากกับจมูกจะสั้นนะครับผม ตัวสั้นๆป้อมๆนะครับสวยงามเลยนะครับผม ส่วนท้องออกสีส้มๆเด้อตัวนี้ชื่อปลาซิวใบไผ่น้ำปลายนะครับ ลักษณะด้านข้างลำตัวสวยงามทีเดียวครับเป็นแถบเป็นลวดลายนะ ตรงช่วงคีบและช่วงคีบหางนะครับมีรอยไหม้นะครับผมถือว่าเป็นปลาที่สวยงามตัวหนึ่งเลยลำตัวมีทรงที่ค่อนข้างที่จะแบนนะครับปัจจุบันนี้เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับใครเจอก็ปล่อยมันไปแล้วนะอย่าเพิ่งไปกินมันเลย ตัวสุดท้ายแล้วนะครับคือปลาซิวตาฟ้านะครับดูในรูปผมก็ไม่เห็นว่าตามันจะฟ้าตรงไหนเลยใครเคยเห็นตัวจริงๆบอกผมหน่อยนะครับว่าตามันฟ้าจริงหรือเปล่านะครับปลาซิวตัวนี้มีรูปร่างที่ปาดเปรียวนะครับและด้านหน้าจะมีสีที่ค่อนข้างที่จะทึบ ช่วงด้านหลังของลำตัวนะครับก็จะมีสีเงินๆนะครับสวยงามนะครับตามเนื้อผ้า ก็จบลงไปแล้วนะครับกับสายพันธุ์วงปลาซิวทั้งหมดที่พบเจอในบ้านเรานะครับ ทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าได้ข้อมูลมาแค่นี้แต่คิดว่าน่าจะหมดแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับหากใครชอบนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพ่อลูกอ่อนคนนี้ด้วยขอบพระคุณครับ